ไหนเพชรไปไหนอะ
เนี่ยป้าเมื่อวานอากงพาขึ้นไปโรงเรียน
บรรยากาศ ที่ชมทะเลหมอกหยุนไหลตอนเช้านะคะ
เด็กๆ ไฟฉายมันเป็น พี่วายก็ไม่น่าจะได้เล่นบ่อยแล้วกัน
ต้องเก็บไฟไปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปถ้ำนะ ใครจะเอาไฟฉายไปส่องในถ้ำ
ช้าแล้ว
เก็บไฟไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไฟหมดนะ เดี๋ยวเข้าถ้ำไม่ได้
มืดตื้อ
ทุกคนเย
ทุกคน้ทุกคน
มันมืด บาย
เวลาตอนนี้ไหนก็ถึง
น้องคิดหนาวไหมอ่ะ แค่เย็นๆใช่ไหม
ต้องคิดเขาไม่มีที่ใส่อ่ะ
อ่ะ บาย
ใส่มือได้
เด็ก ผู้ใหญ่สองครับ
เด็กไม่เสียตังค์ เย้ ผู้ใหญ่คนละ20 บาท
ครับ
บาย
ไปกินมันโถข้าวต้มเหรอ
บรรยากาศยามเช้านะคะ กี่โมงแล้ว Google
64
6:14 น.
ไปดูนี่
ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ รอทุกคนรอพระอาทิตย์
เฮ้ยหมอกมาแล้วเนี่ย
ขึ้น อันนี้มืดเลยมองไม่เห็น
อันนี้ไม่เสียเด็กๆไม่เสีย
เริ่มสว่างแล้ว
ตรงบ้านไปไหนแล้ว
โอ้ย เริ่มเห็นแล้ว เริ่มสว่างแล้วครับ ออกัส กี่โมงแล้วลูก กี่โมงแล้ว
6:36 นาที
6:30 เริ่มสว่างแล้ว คนเยอะมาก ที่ทะเลหมอกหยุนไหล ตอน 6:30 นะคะ โอ้ย เด็กๆ
เขาให้วิ่งเล่นกันเหรอ
วิ่งเล่นได้ค่ะ โอ
ลิงยัง้
ยคนอย่างเยอะ
เฮ้ย ไก่ตามหลังให้หน่อยมองไม่เห็นค่ะ
ตอนนี้ 6:43 น.นะคะ อยู่ที่จุดชมวิวหยุนไหล ตอนนี้คนมาเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ นี่ 20 ที่ขอแต่งงาน ต้นไม้แห่งความรัก ทะเลหมอกหยุนไหล รอบๆนะคะ <laughs> เป็นไงหนาวไหม
เย็นๆค่ะ
เย็นๆ
หน่อยยืน
แล้วปลานี่มาจากไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนป้าย
ขอเดี๋ยวรูปหนึ่งดิ
เออ โอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
ถอดแบบเฮียเกิล จะได้ไม่ร้อน
กล้ามาตัวร้อนเลยด้วย ไม่เล่นลิง ทุกคน ร้อน
ถึงแล้วทะเลหมอก
มันถึงตั้งนานแล้วนะแม่
ฮะ ขึ้นแล้วไงขึ้นแล้ว เด็กๆวิ่งเล่นกันสนุกไปเลย
แล้วก่อนเด็กสุดนะคลิปเสร็จแล้ว
อากาศเย็นๆนะบอกว่าร้อนอ่ะบ่นร้อนกันน่ะ
อู้ร้อนจะตายเนี่ย
ฮะ ร้อนป่ะ
ร้อน
ร้อนถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อเลยลูก เออ นี่ถอดเสื้อโชว์หน่อย นี่หัวใจหัวใจ
ตาเปิดรอไว้
นี่กลางปีก นี่หัวใจหนู อ๋อมันเจอต้นไม้พอดี
เนี่ยมันก็แบ่งทะเลหมอกสองฝั่งพอดี
ไอเอ็มลิงแค่อยู่ไว้
บรรยากาศรอบๆ
เฮ้ยก็เรามีของช่วยชีวิตแล้ว
อุ้ยได้น้ำด้วย
ไม่ก็เรากิน
ไม่คนละขวดเขาคนละขวดบายน้องก้อนแบ่งกับน้องกันนะลูก แบ่งกับน้องก้อน
เฮ้ยเรามีของ
บรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นไง หายเหนื่อยยัง ชื่นใจ
แล้วก็ฝากไว้ที่แม่
ไม่ต้องฝาก
ก็นี้ให้
ไม่ต้องฝาก
เฮ้ย
บรรยากาศรอบๆตอนใกล้ๆจะ7
เรียกจะได้มา
โมงนะคะ
น้องคิดว่าวิทยุหล่นนะ
ดู เริ่มจากคนนี้ก่อนเลย หิวน้ำกระดกใหญ่เลย
ไหนคิดคุยสิคุยกับเฮียเกินนี่เฮียเกิน
ตัวนะ ครับหนึ่งสอง
ไหนคุยกับ เฮียเอากันอยู่ไหน
ฮัลโหลสวัสดี เฮ้ยเก่งพูดได้แล้วนี่
คนเยอะมาก เพียบ
คนตอนนี้ลิงปลอมตัวเป็นผู้คุมแล้ว
สุด
โอ้พี่หน่อยเลย
ๆเอาก่อนไปสิ
เต็มแล้ว
อ่ะก่อนกัน
เต็มแล้ว
ยืนก็ได้
อยากให้ลิงมานั่งข้างๆเลย น้องกอนนั่งทางนี้
หันหน้าให้เฮียถ่ายเฮียมากลางๆเลยตรงกลาง
โอ้ โห
ไป
อ่ะมองกล้อง อย่าเพิ่งโยกลูก
อย่าโยกอย่าโยก เดี๋ยวมันสั่น
เดี๋ยวแคว
เอ้ย
มองกล้องถูมองกล้องถูคุณมองกล้องถู
เช้านี้ที่หยุนไหล ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมง 7 โมงนะคะ 7 โมงไปเดี๋ยวพาไปดูทะเลหมอกกัน นี่ หมอกสวยเลย ขึ้นเต็มเลย เห็นไหม หมอกก็เยอะ คนก็เยอะ <laughs> หมอกก็เยอะ คนก็เยอะ
มันทำไมไม่แชะ
ต้นไม้แห่งความรักที่ใครมาที่ก็ต้องถ่ายต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีป้ายด้วย นี่ มีป้ายด้วย รักไป มีความสุขมากๆนะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ รักหยุนไหล ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยที่ใครมาก็ต้องถ่ายเหมือนกัน ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียส ทะเลหมอกหยุนไหล อุ้ยมีโดรนด้วย โดรนเก็บบรรยากาศ มีกางเต็นท์ด้านล่าง ดูบรรยากาศนะคะ คนเยอะ คนเยอะมาก
ของเวลาจะถึงนะ ต้องหนักเวลานะ
มีร้านขายของฝากด้วยนะคะ พาไปดูค่ะ คึกคัก คึกคัก อ่ะ ไป
ตรงบ้านไหน
ไป เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันแล้วนะคะ
ใครจะมาจับก่อนนะเดี๋ยวหน้าแหก
ไปไหนกันเนี่ย
ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ใครจับก่อนได้บ้างเราซื้อบ้านแบบ
ไปกินข้าว
วิ่งหมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ว ได้รูปสวยแล้วเลยหมดแรง
ใช่
นู่น เราพักอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยขอเท้าก่อน
บรรยากาศรอบๆนะคะ
ลอยขาลงมาเถอะ
<laughs> ขำก่อนขำน้องคิด ยิ้มสวยๆยายเกิลเด็กๆสนุกมาก พามาเดินดูสวนนะคะของที่พัก
อยากไปรถอาตูอ่ะ นี่มาทางนี้
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยดูลงมาข้างบน
เหนื่อยไหม
ดาราเลย
ถุงเท้าใครหรอ ถุงเท้าของทุนเหรอ
แต่มันยาวมากเลยอ่ะ
ใช่
บันไดมันสูงเกินไปหนูจะ
ทำไมเดินกันเร็วจัง
ออกัสจะไปทางลัดคนเดียวเลยออกัสจะไปทางลัด ออกัสสำรวจเส้นทางดิออกัส ทางนู้นนี่
แม่กัดอยู่ไหนอ่ะ
กำลังขึ้นมาเลย วันนี้เด็กๆจะไปถ้ำทานลอดกันนะคะ
ซึ่งมีวัวกันคนละตัว
ใครจะไปยกมือขึ้น เอ้
อ้าวคิดไม่มีไฟฉาย
ติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่ มีอาหารปลาขายด้วย อาหารปลาถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ50 บาท
ราคาเข้าเท่าไหร่คะ
อุดหนุนหน่อยนะคะ ข้างในมีปลาเยอะเลยค่ะ
อุดหนุนไปแล้วจ้า ค่าเข้าเท่าไหร่คะ
อาหารปลาถุง 50เอามา 100 ซื้อเลยได้คุณคิด
ถ้าเป็นคนไทยเขาคิดเป็นชุดนะคะ
ค่ะ
ชุดละ3 คน3 คนก็500ถ้าเป็นผู้สูง
ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองค่ะ
อายุเขาจะคิดค่าอุทยานเพิ่มอีก
อ๋อ
เหรอ
ถ้าผู้สูงอายุเขาจะไม่คิดคนละ
เด็ก
อ๋อ
20ถ้าไม่สูงก็
สองค่ะ
2 ถุง
ค่ะ
คนละ 20 บาท
ค่ะ นี่พี่คนนี้เป็นคนนำทางแหมคนนี้ค่ะ
ที่วันนี้
ให้มี3 ถุง
มีคนหนึ่งยังคิวไม่เสร็จ
รอเพื่อนร่วมทริป
มากันเยอะครับ
มากันหลายคน
คน
รอแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจ่ายตังค่าเข้ากันอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณฟุกนั่ง4 คนได้เด็กๆมาก็นั่งกับม้าแพรหนึ่ง
ป้าแล้วกันจะนั่งกับใคร
นั่งกับปาง
เอ๊ะหนูอยู่กับป้าหนูนั่งกับแล้วพี่ค่ะพี่คนสวยค่ะช่วยซื้ออาหารปลาหนูบ้างก็ได้นะคะ
<laughs> โอ้ย
มีปลาเยอะแยะ
โอ้โห หลายร้านเลย โอ้โห ไปไหนเย่กัน
เย้
ทำทานลอดลุย
พ่อบอกว่าแต่นอนเอานอนหลับเอาแรงก่อนเดี๋ยวต้องขับไปบ้านรักไทย
พี่ครับพี่ครับเอา พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ลุย แวะเข้าห้องน้ำก่อน เดินทางได้
ผมอยากนั่งกับเด็กก็นั่งกับอาร์ตอะ
ช้าหน่อยนะคะ ดีทั้งคนแก่ทั้งเด็ก
สลับคู่กันเหรอ
เลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหม
หรือว่า
อ่ะไป
เราจะเอาเด็ก4 คนมานั่งแพนี้
คันเดียวกันเลยเหรอ
แล้วแพหนึ่งก็มี5 คน ป้าแพหนึ่งมีผู้ใหญ่1 คนแล้วมีเด็ก 4 คน
เขาว่าเขานั่งกัน 4คนได้ไหม
ได้
ทางเข้าที่จะไปถ้ำน้ำลอดก็จะมีห้องน้ำแวะเข้าห้องน้ำก่อนได้นะคะ
ตัวเล็กจะสบาย จะนั่งกับน้อง
ใกล้ถึงทางขึ้นแพแล้วจ้า
หนูจะนั่งกับน้องคิด หนูจะนั่งกับน้องคิดหนูจะนั่งกับน้องเด็กหรือว่า
ใกล้ถึงแล้วนะคะ ไปตามป้ายเลยค่ะ มีสะพานแขวนด้วย งดใช้ชั่วคราว มีขายข้าวหลามด้วยค่ะ <laughs>
ไปถ่ายรูปกันก่อนไปเด็กๆแล้วปงมา
อุ้ยถึงปากทางเข้าถ้ำแล้วเหรอ อุ้ยนี่ไงถึงปากทางเข้าถ้ำแล้วนะคะ
มีลิงเข้าไปกอดป้าด้วยนะ
ไปทางไหนอีก
เดินเข้าไปในถ้ำไป
เกียงเหรอลูก
ขอดูด้วย
จุดตะเกียงก่อนเข้าถ้ำ ก็มีศาล
จุดตะเกียงนะเข้า
อยากไปกับแม่ ไปกับแม่ลูกสี่
นู่นไปกับคนนู้นเลยเสื้อแดง กำลังเข้าถ้ำแล้วนะคะ
ดีนะเด็กๆ โอ้ยดูภาพเห็นไหม
มืดยังมืดยังอ๋อยังไม่มืดยังได้อยู่
บอกจริงเลย
สีเริ่มแล้ว ใกล้มืดแล้ว โอ้ยปลาเยอะเลย โอ้โหปลาเยอะเลย
เขาเรียกตรงไหนเรียกตรงนี้เหรอ
เปิดเกมเหร้อ
โอ มันคอยเลยอ่ะดูดิ
ก็ค่อยๆเทหิน
รอเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เยอะมาก เด็กๆโอ้โหสนุกใหญ่เลย ให้ปาแกะให้ลูกโอ้ว้าวเลยอ่ะว้าวว้าวเลยอ่ะ บอกว่าข้างในมืดสนิทเลยนะทุกคน ตื่นเต้นจังเลย
คิดระวังคิดระวังลูกมาอยู่กับหมาม้าสิ
หินมันโตขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นก้อน แล้วมันก็จะเป็นเสาสูงแบบนี้เลยค่ะ
มาไป นี่โถงที่หนึ่งเนาะ
ขึ้นมาถึงตรงนี้เพดานต่ำให้ก้มหัวนะคะระวังหัว
ตรงนี้เพดานต่ำนะคะระวังกันด้วย
และระวังสะดุดด้วยค่ะ ขึ้นมาจุดนี้
ระวังด้วยนะทุกคน
ด้านบนนี้ม่านหินย้อยนะคะ เป็นช่อเลยค่ะมีน้ำใสๆ
อุ๊ยสวยเลยอ่ะมีระยิบระยับเลยอ่ะอยู่โถงหนึ่ง
เสร็จแล้วเชิญด้านบนนี้เลยค่ะระวังลื่นด้วยนะคะมันจะชัน
ไปต่อด้านบนนะคะ ระวังลื่นนะคะ นี่หินรากฟัน เออหินรากฟัน นี่อันนี้เออ โอเค
นั่งแพลูกอ๋อยังว่าคนเยอะขนาดนี้ค้างคาวมันน่าจะหนีหมดเนาะ
โถงที่สอง ไปไหมโถงที่สองไปแล้วเด็กๆไป
ขึ้นดิ อาม่าอากงไม่ได้ขึ้นมาใช่ปะ
ไม่ขึ้นลูกกงมาไม่ไหว
หูยอาม่าขึ้นไม่ไหวหรอก
อันนี้โถงที่สอง
น้ำ หยดเฮ้ยน้ำหยด เฮ้ย ลงมา
น้ำฝนน้ำมันจะขึ้นใช่ไหม
มันเป็นน้ำที่มันซึมมาจาก หินปูนข้างบนเนี่ยค่ะมันจะสะสม
ขึ้นไป
จนล้นแล้วก็จะไหลลง
ขึ้นไปขึ้นไป
ถ้ามีน้ำอ่ะน่าจะสวยเนาะ
เฮ้ยมียางด้วย
วางหัวด้วยนะคะ
นี่ถ้ำตุ๊กตา
เนี่ยค่ะ หรือว่าอาจจะเหมือนปะการังเหมือนต้นแคคตัสเงี้ยค่ะ หรือ ค่ะตรงนี้อากาศ
หินน้อยแคปเปอร์
มันไม่มีโพรงค่ะมันไม่ค่อยถ่ายเท
มานั่งแพนู้นใหญ่
ค่ะคนข้างหลังไม่ได้นั่ง
เอากัดอันนี้ใช่ไหมเอากัดไปก่อน เอากัดขึ้นไปเลย
อันนี้เหรอ
อันนั้นแหละ
ยังรอก่อนรอก่อนที่กำลัง
แล้วเกิล แล้วก็แม่ bye bye น้องคิด bye bye
ได้จ้า
ว้าวถึงแสงสว่างแล้ว เกิลโบกมือหน่อยเย้
ไม่กัดคันออกปากอะ
ว้าว Amazing สว่างแล้ว
กับเสร็จแล้วกับคืนนะ กับ
ตรงนี้สว่าง
ผมว่าแม่เนี่ยเขาว่าผมว่าจุ้งนางเขาว่าอ่านป้าเนี่ยเขา กับเปลี่ยนเสร็จแล้ว กับรวนไปเงิน
น่าไป
ค่ะช้าๆนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปจับพวกก้อนหินมันมีขี้นกค่ะ
อันนี้โถงที่สามเหรอคะ
ค่ะข้างบนเป็นโถงที่สาม
อ๋ออันนี้โถงที่สาม
ค่ะ บันไดก็พอๆ
โถงบันไดขึ้นไป
ชันเหมือนกันค่ะชันพอๆกับโถงที่สองแต่ว่าขั้นบันไดไม่เยอะเท่า
อ๋อแต่ขี้นกเยอะ
ขี้นกเยอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่านกนางแอ่น
อ๋อ
ส่วนมากอาศัยอยู่ตรงนี้ยิ่งช่วงตอนเย็นนี่เขาบอกว่าข้อมูลจากป่าไม้บอกว่าประมาณ300,000
อืม
ตัว
อ๋อ
มันจะบินเต็มเลยค่ะถ้ามาช่วงเย็นก็คือขี้นกเต็มหัว
อ๋อ
เยอะมาก ถ้าเดินออกป่าไปตรงนี้มีวัดป่า มีหลวงพ่อใหญ่หรือว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่
อ๋อเดินออกไปตรงนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ หรือว่าถ้าเราเดินกลับไปทางนี้ก็จะไปทะลุที่สะพานแขวนที่หน้าถ้ำ
อ๋อ โอ้ ตรงนู้นโถงที่3วิวสวย พอขึ้นแพมาก็มาเจอ โถงที่3นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูป ไปเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็ลงเรือกลับแล้วนะคะ
เรือลงตรงไหนอ่ะ
ต้องกลางคืน เช้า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 นางแอ่นออกไปแล้วเหรอ
กำลังจะลงเรือกลับแล้วนะคะ กำลังจะลงแพกลับแล้วค่ะ สนุกดีค่ะ วิวสวยดี ลงเรือแล้วค่ะ
ไม่หนัก มาบอก
คนที่สองจำได้อยู่
จำได้ใช่ไหม
แม่ค่ะกลับให้เลยนะ
ได้เลยลูกให้เลยลูก
แล้ว
บายบาย กลับแล้วจ้ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านรีวายรักไทย วิวสวยเลยค่ะ
อ๋อตรงนี้จำได้เลย
เก่งจังเลย ไปทานข้าวกัน
กุญแจอย่างใหญ่
ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ บ้านชาหลงจิน สวยไหมเนี่ย
ขายใหญ่เลยเหรอ โชคดี
ดูสิ ดอกต้นซากุระ ต้นซากุระ สวยไหม โอ้ย สวย เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มีของขายเต็มเลยนะคะ สองข้างทาง ตรงนี้ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารของรีวายรักไทย ตอนนั้นเรานั่งโต๊ะนู้น
นั่งไหน น้องคิดอยู่ข้างล่างว่ะคุณ
ไม่อยู่ไม่อยู่ มาแล้วพร้อมเสิร์ฟ โอ้ย เนี่ยของโปรดออกัสเนี่ยข้าวเกรียบอ่ะ ร้านขายของฝากนะคะ ชุดชาจีน260 บาท ชาเพียบเลยอ่ะ ชาจีน ชายอดน้ำค้าง ไม่เอา บ้านรักไทย อ่า ไป ไป วันนี้วันที่ 28 ธันวา คนเยอะมาก
ถ้าเฮียเดินขึ้นบันไดตรงเนี้ย
หมดแรง
เดี๋ยวจะหมดแรงแล้วก่อน
จะไม่ได้เดินใช่ไหม
ใช่ มันสูงแบบนั้นอ่ะ แล้วขากลับ
เดินเล่น
ม้าเดินไม่ไหวหรอกม้าจะเดินไหวเหรอ
เดินเล่นก่อน
ไม่ไหวหรอก
อะไรกันน่ะอะไรกันอีกอะเด็ก
ตรงไหนอุณหภูมิร้อน
เด็กพวกนี้อะไรกันอีกเนี่ย ลูกข่างยังไม่ได้เล่นเลยนะ เอาอีกแล้วเหรอ
เข้าไปใกล้
ไม่เอา
ไม่เอาก็แต่ยังไม่เอา
ๆ ไม่เอาแล้วไปไม่เอาดีกว่า
ไม่ก็
น้องผู้หญิง
เอ้
อู้มีคนละครึ่งด้วยอ่ะ
ย
กินยังครึ่ง
มีร้านเช่าชุดจีนด้วย ราคาเริ่มต้น100 บาท นี่บรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน
ประหลอดมันจะหักอ่ะ ตอนนี้เท่าไหร่
20
ดูดิ
โอ้ย เรือเยอะจัง
วีด20ไม่ถึงเรือ
ทำอะไรกันเนี่ย ต่อคิวขึ้นเรือเหรอ เรือเยอะมากเลยค่ะ
ไปแล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็ผายเลยช่วงแหก
โอ้ย รถเท่เลย คนเยอะมาก วันที่ 28ดูแบบคนแบบ สุดๆเลยค่ะ
แม่ต้องถ่าย
เอาการดจะถ่ายเหรอ
ระวังรถ
แม่เห็นหน้าเขาแม่ยังกลัวเลยอะ <laughs> ไปที่พัก
อย่าเดี๋ยว
ชาสา
รถวิ่งลงมาเดี๋ยวชน
รักไทยรีสอร์ท พาเพื่อนๆไปดูนะคะ
จะขึ้นไหวเหรออาม่า
แล้วหนูชื่อว่าอะไร
เฮ้ยใครดันตูดมาหน่อยดิ
โอเค
ดันตูดดิ
โอเค
แล้วหนูชื่อว่าอะไรอ่ะ
เออดันไว้ ดันไว้นะ
ไม่งั้นจะเดินขึ้นทางบันไดก็ได้นะมันมีบันไดให้ขึ้น
ห้องหนูชื่อว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เอาเถอะ
ดี
ฮึบฮึบ
หนูชื่อว่าอะไรอ่ะหมูอ่ะ แม่
ดันตูดดันตูด
ถือให้หน่อยวอน้องคิดมันหนัก
มันคิดดันตูดเลยเหรอ
ถ้าอาม่าเขาแป๊กแรงตกขึ้นมานะโดนก้นพับบัก
พับแบนเลย
ฮึบแล้วฮึบช่วยกันช่วยกันเร็ว
เขาสร้างล้ำลงมาใน
เอาเร็วฮึบฮึบ
อย่าดันแต่อาม่าตก
ไม่แพ้เลย
โอ้เยอะมาก
ตอนเรามันน้อยมากเลยเนาะ
ไหนนับซิมีกี่ลำ
เรือบัม
1 2 3 4 5 6 7
ใครนับถูกใครนับถูกเร็วนับเร็ว
กำลังสรุปยอดอยู่นะคะว่ากี่ลำ
40เกือบ 50เจ้า
เด็กๆกำลังสรุปยอดว่ามีกี่ลำนะคะ เด็กๆนับได้กี่ลำ เห็นเรือไหมคะ เมื่อกี้ให้เด็กๆนับได้ประมาณ50ลำ เรือบัมเรือบัม
เรือบัม
เรือบัม บอกเมื่อ
เยอะมาก
5 ปีที่แล้วมีประมาณ 4-5 ลำ เคยมาเมื่อ5 ปีที่แล้วมีประมาณ 4-5 ลำ ผ่าน5 ปีผ่านไปตอนนี้กลายเป็น50 ลำแล้ว เยอะจริงๆ คนก็เยอะด้วยข้างล่าง คนเยอะมากเลยค่ะข้างล่าง ห้องพักชาสาวิวดีจัง
ห้องน้ำคือไง
อุ๊ยทำไมวิวดีจังเลยอ่ะ โอ้โห
สวยกว่ามั้ยวิวสวย
สวยอะ
ดูหน้านี้ก่อน
วิวดีเลยอ่ะ
โอ้ยนั่งก่อน
ดูดิ
ดีไหมดีนะ
ดีวิวดีเลยอ่ะ เห็นหมดทุกเลยอ่ะ ทุกที่เลยอ่ะ วิวสวยเลย ห้องใหญ่ด้วย
วิวก็สวยไม่ต้องไปไหนเลย
วิวสวยนะ
โอ้โห ห้องน้ำก็สวย มีอ่างด้วย วิวสวยมาก ชาสา
อ๋อเนี่ยบันไดนี่เหรอ
ชาสารีสอร์ท โหมีอ่างอาบน้ำด้วยอ่ะ วิวก็ดีอ่ะ
โอ้หนูอยากให้หนูนอนห้องแบบนี้บ้างในห้องคนอื่น
โอ้อันนี้อะไรชาสามองไปเป็นวิวข้างนอก
เดี๋ยวมาไปส่ง
สวยเลยโอ้ยวิว
อยากเล่น
มันสูงเท่ากัน
สัน วิวสวย ก็ระวังนะลูก
ไมเคิลเขาชอบทำเป็นเท่ แล้วเขาก็ชอบหกกะล้ม
เหรอ
ใช่ไหม เนี่ยเท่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 เรียนแบบเท่เท่
เหนื่อยไหมลูก โอ้โหสูงเลย
ใช่
ใกล้ถึงแล้ว
อาม่าจะตกบันไดแล้ว
เชียร์อาม่าดิ
อาม่าตกบันได
สู้ๆอย่าอาม่าสู้ๆอาม่าสู้ๆ
อาม่าตกบันได อาม่าจะเชียร์ว่าอาม่าตก อาม่าตอนนั้นอาม่าเชียร์อาม่า
อันนี้ร้านอาหารชาสานะคะ มีมะม่วงอบแห้งขายขีดละ40แล้วก็อะไรนะบ๊วยเค็มซากุระขีดละ25
คนละครึ่งได้ไหมครับ
อันนี้ค่ะละ
ผลไม้ดองเยอะเลยค่ะ มีทุกอย่างเลย ขายเป็นขีด
แม่นี้น่าจะขายดี
ขายละเป็นขีดขีดละ40 35 20 25แล้วแต่ชนิด เอากัดเอาอันไหน
เนี่ย
กูก็เอาไหนกูก็เอาสาหร่ายเหรอ?